อือ ปลาไหลปลาไหล มาสู่ปลาพี่น้องวันนี้ ปลายุ่น สะของกันบ้าวร้องครับนี่ไอเซียงครับพี่ต้อม บ่ได้พอกันเป็นปีครับปีหนึ่งก็พอกันทีนึง สงกรานต์ก็ปีไม่เท่านั้นล่ะ วันนี้ปลาไม่หลายมาอยู่สาเนี่ย
มีในปริมาณมากอยู่เพราะว่าตอนนั้นเอาปลามาปล่อยประมาณ หลายร้อยร้อยร้อยตัวส่วนมากจะเป็น
ปลาเอียงสำหรับปลาเอียง
ปลาหมอกับปลาปลาช่อนครับ
อ๋อบอกว่าปลาปลาเข็งนะ
ครับครับ
ออกแล้วก็ได้ดอก
อ๋อ มันสิมีปลาดุกน้ำกับปลาไหลน้อยหนึ่งครับ
เออ เอาเบิ่งเบิ่งสูบไปพาเบิ่งสูบ ที่เราไงบ่ได้เบิ่งทุ่ง
อ่าเบิ่งทรงแล้วมันจะประมาณสองชั่วโมงครับสูบแล้ว
อันนี้ สูบ เอิญเอิญยังก็เอิญทอพญานาค
พญานาคครับสมัยก่อนเนี่ยพญานาคแกเกษียณอายุไปแล้วแกก็บริจาคร่างกาย
เบิ่งสูบเบิ่งที่ละเบิ่งไม้ ไม้ไม้เนี่ย
สูบน้ำขึ้นมา
จะเอาไว้ให้ปลาปลาเวลาหนึ่ง ปลามาซ่อนไว้อยู่ข้างล่างครับเวลาเขามาอยู่เขาก็มาซ่อนน้ำใหม่ครับ อันนี้สูบสูบจากบางท่อนไปพุ่นเนี่ยป่ะนี่ พุ่นไปพุ่น เห็นว่าพุ่น สูบไปมองกันโน่นในอีกมองนึงครับมองงานเพิ่นผูกเพิ่นนั่นเพิ่นขุดคลองใส่ไก่ไว้แล้วก็เพิ่นสูบจากซ้ายขึ้นไปพุ่น ครับ พุ่นละรออีกประมาณสักสองชั่วโมงจะมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาอหย่าง ไปปฏิบัติหากินข้าวกันเท่า เอามาพี่น้องมามื้อนี้ครับ กินข้าวมาเรียบร้อยครับมื้อนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งสูบไปแล้วแล้วพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าครับตอนกินข้าวมันก็ ปล่อยสูบสูบน้ำขึ้นไปนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เบิดยังอยู่น้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มถ้าสิแทงปลาไหลก็แทงได้ ได้เลยนะครับ นี่คือ
เดี๋ยวเอามาบ่
นี่ เล็กแข้งปลาไหลครับพี่น้อง นี่ละ สาเกาสาเกานะครับปลาไหลที่มีนะครับเพราะมันเป็นสาเกาสาแก่นะครับว่าสูบยังไงก็ต้องแทงปลาไหล
เฮ้ย
นี่นี่นะแทงปลาไหลนี่ อันนี้เดี๋ยวฝีมือ
เออนี่ของแท้นี่
ของแท้
อันนี้ข่อยแมนหมู่บ้านผมบ่แมน มีพวกแต่
ไปรอเบิ่งจังหน่อยก่อนจัง ลงไปจับ
ปวดขาจะล้มเลย จับเลยครับ จับเลยเนี่ยจับไปใส่ถังอ่ะ จับดิบ่กล้าจับอีกบ่นี่จับเลย จับแน่นๆไม่จับหัวมันอ่ะมันไม่กัดมันเป็นปลาไหล เออจับแน่นๆเอาไปไปเร็วๆเร็วๆเออเยี่ยมเยี่ยม เออ
ทีมเงามันทีมเงาทีมเงา
พ่อมา
อู้ ดูนะ อือ อู้ตัวนี้ให้พี่น้องเอ้ย
อ้วนมาก
อ๋อ
มีไข่ไหมนะพ่อ
อือ ปลาไหลปลาไหล อู้ไปไป เออ เอา ก็มีอะไรพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันเป็นสาอัน สาปลาบ่ค่อยหลายครับปีนี้ปกตินี่สานี่ปลาดุกสิหลายหลายครับพี่น้องแล้วก็ปลาคอหลายครับแต่ว่าปีนี้มันบ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับปลามันมันมันเข้าสาน้อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นนั่นขุดสาอยู่โคกหนองนานะครับ แล้วก็ปลามันก็ไปน้ำน้ำน้ำหยังไปลงในสาอื่น สานี้ก็เลยเหลือน้อยนะครับแต่ว่าปลาไหลได้หลายครับพี่น้อง อันนี้ เป็นปลาเข็งนะครับ อันนี้ให้เบิ่งถังเดียวครับแต่ว่าไอ้พุ่นอยู่ถังไงพุ่นครับปลาไหลเบิ่งปลาไหลครับ เบิ่งปลาไหลพุ่น ได้มีตัวใหญ่พี่น้องปลาไหลปีนี้โอ้ได้หลายครับ มีแต่แบบ ตัวทำแกงนิดหน่อยเลย เอามาเบิ่งในนี่ครับ
พ่อรองเท้าหนูอยู่ไหนพ่อ
คุณนะ ปลาไหลยุ่งลางครับเดี๋ยวข้าวให้เบิ่ง เอาให้เบิ่ง เอาให้เบิ่งตัวนี้ก่อนครับ เอาให้เบิ่งตัวนี้พอนี่แหละครับ รุ่นนี้เนี่ยสิได้แต่รุ่นนี้เลยครับพี่น้องปลาไหล นะครับมีแต่ตัวใหญ่แล้วครับอู้เบิ่งกี่ละ คุณนะเบิ่งหัวมันครับ อู้ คุณนะ กำพอดีเลยพี่น้องป๊าด นี่ละ ปลาไหลคือสุดยอดเมนูของการ เฮ็ดแล้วครับเพราะว่าสิเป็นต้มผัดแกงทอด เฮ็ดได้ทุกเมนูครับพี่น้องเอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีอย่างไรครับก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ละได้มาหาปูหาปลากลับบ้านปีใหม่ กับ ปีละเทื่อนะครับก็ได้มาสาปลาสิละมาเบิ่งคุณนะ ฮะ ก็พอได้อยู่ได้กินครับได้บ่หลายดอก โอเคครับมาปีหน้าจังว่ากันใหม่ครับผมเอาไปเฮ็ดเมนูกินครับผมไป ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ